ไม่เห็นต้องกลั้วปากทั้งวัน ถ้าอยากให้ลมหายใจสดชื่นยาวนาน ขอแนะนำน้ำยาบ้วนปากคอเกตพลัสได้รับการทดสอบประสิทธิภาพทางทันตกรรม ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ให้คุณมั่นใจในลมหายใจสดชื่นทุกที่ทุกเวลา ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อลมหายใจที่สดชื่นยาวนาน ใหม่คอเกตพลัสสูตรเกลือผสมสมุนไพร ลมหายใจสดชื่นยาวนาน มาพร้อมพลังเกลือ คอเกต ผลิตภัณฑ์ที่ทันตแพทย์แนะนำ
ดอกไม้สวยจังเลย เพราะมีผึ้งคอยช่วยนี่เอง ครีมอาบน้ำ Protex Propolis ให้ความรู้สึกชุ่มชื่น และช่วยปกป้องผิวได้ทุกวัน ที่สุดของผิวสวยคือผิวสุขภาพดี ครีมอาบน้ำ Protex Propolis
ขอแนะนำครีมอาบน้ำ Protex Aloe เพื่อผิวนุ่ม ชุ่มชื่น สุขภาพดี
ติดตามชมข่าวกีฬากันต่อนะครับไปติดตามผลการแข่งขันกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ที่ประเทศเยอรมนีซึ่งแข่งขันเป็นวันแรกครับ โดยผู้นำนะครับในรายการนี้รายการ บี เอ็ม ดับเบิลยู International ผู้นำในวันแรกครับเป็นลีทิปกูเซนโปรจากแอฟริกาใต้จบวันแรกอยู่ที่แปดอันเดอร์พาร์ส่วนผลงานของนักกอล์ฟไทยธงชัยใจดีอยู่ที่ ยี่สิบสาม ร่วมทำได้สามอันเดอร์ชินรัตน์พดุงศิลป์เล่นไป สิบสี่ หลุมมีลบสองนะครับล่าสุดแข่งไปแล้ว สิบเจ็ด หลุมก็ยังอยู่ที่ลบสองชับชัยนิราชเล่นไป สิบหก หลุมเกินไปสี่ล่าสุดจบไปแล้วนะครับชับชัยก็เกินไปสี่เท่าเดิม มาติดตามผมเทนนิสนะครับในการแข่งขันที่ประเทศไทยครับสุชานันท์วิระประเสริฐและวรัชยาวงเทียนชัยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ การแข่งขันเทนนิสรายการ บี ซี Telo Women Circuit สาม ชิงเงินรางวัล สามแสนห้าหมื่น บาทที่สนามเทนนิสโรงแรมรามาการ์เด้นประเภทหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ สุชานันท์วิระประเสริฐและวรัชยาวงเทียนชัยเสื้อสีฟ้าพบกับคู่ของหนึ่งนัดดาวรรณสุขกับคู่ของญี่ปุ่นไอยามาโมโตะเซตแรกคู่ของสุชานันท์และวรัชยานำอยู่ห้าต่อศูนย์เกมนะครับและหนึ่งนัดดาบาดเจ็บที่ข้อเท้าขอถอนตัวทำให้คู่ของสุชานันท์และวรัชยาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยจะแข่งขันในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จบจากข่าวภาคดึกนะครับคุณตวงธนะและคุณนิสาการก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณนิติภูมิค่ะ
ขอบคุณครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวดึกประจำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบริษัท ไอ เอส บี เอส จำกัดนะครับร่วมกับสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดแข่งขันฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพครับวันนี้รอบรองชนะเลิศระหว่างบราซิลกับเจ้าภาพแอฟริกาใต้มีผมไพโรจน์กิ่งแก้วและคุณนพนันท์ศรีสอนรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับวันนี้ก็มาถึงในรอบรองชนะเลิศนะครับนัดที่สองนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างบราซิลกับแอฟริกาใต้นะครับบราซิลนั้นเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม B นะครับขณะที่แอฟริกาใต้นั้นเป็นทีมอันดับสองของกลุ่ม
ครับ
A นะครับวันนี้ต้องเข้ามาตัดเชือกกันนะครับซึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางสเปนนั้นก็ไปพลาดท่ากับสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับทำให้สหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นคู่ชิงวันนี้เนี่ยจะรู้กันนะครับว่าจะเป็นบราซิลหรือเป็นแอฟริกาใต้ครับ
ครับ ครับก็หลายคนอาจจะบอกว่า เสียดายนะครับที่ไม่ได้เห็นบราซิลนั้นเจอกับสเปนนะครับในรอบชิงชนะเลิศแต่ว่านี่คือวิธีทางของฟุตบอลครับทีมที่ชนะคือทีมที่ดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับอาจจะไม่อาจจะไม่เชิงว่าเป็นทีมที่ดีกว่านะครับแต่ว่าทีมที่ชนะก็คือทีมที่มีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้
ครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นบราซิลหรือแอฟริกาใต้นะครับ
นะครับ ครับพักสักครู่ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมกับ สวทช เชิญชวนคนรุ่นใหม่ สร้างพลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อชุมชน ในโครงการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Ideology สองพันเก้า ให้นักศึกษาร่วมทีม สิบ คน เขียนโครงงานการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์เพื่อชุมชน พร้อมปฏิบัติการจริง ชิงถ้วยเกียรติยศ พร้อมทุนการศึกษากว่า สองแสน บาท ส่งผลงานก่อน สิบแปด สิงหาคมนี้ ดูรายละเอียดได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ดอท คอม
ขาดพลังระวังเป็นตัวตลก เปลี่ยนมาใช้ Castrol Power One สูตรเพิ่มพลังมากกว่าน้ำมันหล่อลื่นมากกว่าเพื่อคุณ
อิ่มอร่อยกับสเต็กเนื้อนุ่มชุ่มซอสสูตรพิเศษ กับอีกสารพัดเมนู ท่ามกลางบรรยากาศบ้านสไตล์ log home ที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง ที่มาดามสเต็กเฮาส์ มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ ถึง สาม มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับฟุตบอลคอนเฟเดอเรชั่นคัพวันนี้รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับบราซิลกับแอฟริกาใต้นะครับถึงนาทีนี้นะครับบราซิลเองก็ยังได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในคอนเฟเดอเรชั่นคัพ
ครับเพราะว่าบราซิลนั้นลงเล่นมา สาม นัดนั้นประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับ
ครับ
คือคว้าชัยชนะได้มาได้หมดเลยนะครับดังนั้นเกมวันนี้เนี่ยบราซิลนั้นถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องของความพร้อมแล้วเนี่ยบราซิลนั้นน่าที่จะพร้อมกับแอฟริกาใต้แน่นอนนะครับแม้ว่าวันนี้มีข่าวว่าฮวนซึ่งเป็นปราการหลังตัวหลักของทีมชาติบราซิลจะลงเล่นไม่ได้นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าบราซิลชุดนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังตรงไหนแล้วเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับคาร์ลอสดุงกาเองก็มีตัวเลือกนะครับนั่นคือลุยเซาที่ในรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับก็มีโอกาสได้ลงสนามมาแทนที่ควรนะครับแล้วก็จับคู่กับลุยโซได้ดีนะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บราซิลนั้นได้ผ่านเข้ามาจนถึงรอบรองชนะเลิศนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงเล่นมาทุกครั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นก็ผ่านเข้ามาจนถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายได้ทุกครั้งยกเว้นในปี สองพันสาม นะครับที่ฝรั่งเศสเท่านั้นที่ตกเพียงแค่รอบแรกนะครับ
ครับ
และครั้งนี้สำหรับแอฟริกาใต้แล้วถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่ได้ผ่านเข้ามาถึงรอบสี่ทีมสุดท้าย
ครับก็ถือว่าแอฟริกาใต้นั้นมาครั้งนี้เนี่ยมาดีทีเดียวนะครับก็ต้องชมนะครับว่าแอฟริกาใต้นั้นทุกคนนั้นมุ่งมั่นมากทีเดียวนะครับว่าจะสร้างผลงานได้ดีนะครับและตอนนี้นักเตะแอฟริกาใต้ก็เริ่มที่จะมั่นใจแล้วว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับโดยเพียงยิ่งไม่เพียงแค่การแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคอนเฟเดอเรชั่นครั้งนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะลุ้นไปถึงฟุตบอลโลกในช่วงกลางปีหน้าด้วยนะครับ
ครับสองทีมนี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งครั้งนั้นในการเจอกันเป็นยุคที่คาร์ลอสดุงกานะครับคนที่เป็นเทรนเนอร์ของทีมชาติบราซิลในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ ฮะ
ในนัดที่เจอกันนั้นก็ลงสนามในฐานะที่เป็นกัปตันทีมของทีมชาติบราซิล
ครับ
นะครับแล้วก็เอาชนะแอฟริกาใต้ไปได้สามประตูต่อสองโดยที่แอฟริกาใต้นั้นนำก่อนสองประตูด้วย
ครับนั่นเป็นครั้งเรียกว่าเป็นหนึ่งในสองครั้งนะครับที่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับของทั้งสองชาตินั้นเจอกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะนับถึงเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แอฟริกาใต้นั้นก็เคยชนะบราซิลมาก่อนเหมือนกันนะครับเมื่อปี สองพัน นะครับที่ซิดนีย์นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบฟอร์มในวันนี้แล้วแม้ว่าบราซิลนั้นจะเป็นต่อนะครับแต่ว่าดูสภาพแล้วเนี่ยวันนี้ได้เล่นในบ้านของแอฟริกาใต้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าบราซิลนั้นจะเรียกว่าจะยิงประตูแอฟริกาใต้ได้ง่ายครับ
ครับ ครับก็ เป็นนัดหนึ่งนะครับที่เชื่อว่านะครับบราซิลเองก็คงจะเจอกับความยากลำบากไม่น้อยนะครับในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นคือเจ้าภาพในฟุตบอลคอนเฟเดอเรชั่นคัพคนนี้ครับพักสักครู่กันครับ
ครับ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เธอบอกว่าอยากเห็น ดินแดนที่สีของฟ้าไม่เคยเปลี่ยน เธอบอกว่าอยากเห็น แดนที่ดอกไม้ ไม่มีวันร่วงโรย ที่ที่มีสายรุ้งในเม็ดฝนที่หยาดมา ทุกชีวิตต่างมีรอยยิ้มให้แก่กัน หลับ หลับฝันให้สบาย ฉันจะคอยสร้าง
สามสิบ ปีแล้ว ที่เราสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ควบคู่ดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมให้เติบโต และยังคงมุ่งมั่นที่จะทำต่อไป สามสิบ ปีปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โบราณว่าไว้เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น งั้นขอเกลียดคนสวยแล้วกัน
กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับเหลืออีกไม่นานครับฟุตบอลคอนเฟเดอเรชั่นคัพในรอบรองชนะเลิศในคู่ที่สองบราซิลกับแอฟริกาใต้นั้นก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับที่ห้ากับทีมอันดับที่เจ็ดสิบสองนะครับในอันดับ ฟีฟ่า World Ranking ครับ บราซิลนั้นอยู่ในอันดับที่ห้าในปัจจุบันนะครับในขณะที่แอฟริกาใต้นั้นอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสอง
ครับ ครับแอฟริกาใต้นั้นก็ตกลงไปเยอะทีเดียวนะครับเนื่องจากวงการฟุตบอลแอฟริกาใต้นั้นในช่วงนี้อยู่ในช่วงผลัดใบนะครับคือมีทั้งนักเตะรุ่นใหม่ๆนั้นเข้ามานะครับแล้วก็ทางสหพันธ์ลูกหนังแอฟริกาใต้พยายามที่จะใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆนั้นเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมนะครับเพื่อเตรียมทีมไว้
ครับ ครับ
ลงเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในช่วงกลางปีหน้านะครับดังนั้นนักเตะแอฟริกาใต้ชุดนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีหลายคนที่อาจจะเป็นชื่อแปลกๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับที่ทางด้านของซันตาน่านั้นพยายามที่จะเอาเข้ามาเพื่อเป็นตัวหลักของทีมในอนาคตต่อไปนะครับขณะที่บราซิลเองก็พยายามที่จะแซมเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
จะแซมเอานักเตะรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าก็ยังใช้ผู้เล่นตัวเก่าๆเนี่ยเป็นหลักอยู่นะครับ
ครับก็เชื่อว่าโค้ชหรือว่าเทรนเนอร์ของทั้งสองทีมนั้นคงมองเป้าใหญ่ไปที่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลางปีหน้านะครับเนื่องจากว่าได้สิทธิ์เข้าร่วมทำการแข่งขันกันน่าจะแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบราซิลตอนนี้ก็อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้นะครับส่วน
ครับ ครับ
แอฟริกาใต้นั้นไม่มีปัญหานะครับในการที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเพราะเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า ทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ทดสอบผู้เล่นบางคนนะครับที่โค้ชเองก็เล็งเอาไว้นะครับว่าจะเหมาะสมที่จะได้เล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลางปีหน้าหรือไม่นะครับ
ครับ ครับซึ่งทางแอฟริกาใต้ชุดนี้นะครับก็ นอกเหนือจากจะมีผู้เล่นบางคนที่เป็นผู้เล่นตัวหลักๆแล้วเนี่ยก็ยังมีนักเตะใหม่ๆหลายคนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราจะอาจจะได้ชมฝีเท้าของชาบาร่านะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวริมเส้นด้านซ้ายซึ่งค่อนข้างมีความคล่องตัวมากนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจของชาวแอฟริกาใต้โดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับวันนี้
ครับ ครับ
เนื่องจากตัวหลักๆบางคนเนี่ย ลงเล่นไม่ได้เนื่องจากติดโทษแบนนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าชาบาร่านั้นอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ
ครับ ครับวันนี้แม็กเบตซิบายานะครับผู้เล่นของแอฟริกาใต้นั้นโดนโทษแบนนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามก็อาจจะเป็นโอกาสของผู้เล่นคนอื่นอย่างที่คุณนพนันท์เรียนให้ทราบนะครับซึ่งวันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าเจลซันตาน่านั้นจะวางแผนให้กับลูกทีมในการรับมือกับบราซิลอย่างไรนะครับ การเจอกันของสหรัฐอเมริกากับสเปนเมื่อคืนนี้นะครับ น่าที่จะมีส่วน ในการตัดสินใจในการวางแผนในการวางเทคนิคของเจลซันตาน่าในการ
ครับ
จะให้ลูกทีมเจอกับบราซิลวันนี้บ้างไม่มากก็น้อยผมเชื่ออย่างนั้น
คือ ครับจริงๆแล้วเป้าหมายของแอฟริกาใต้นะครับในการแข่งขันฟุตบอลคอนเฟเดอเรชั่นคัพครั้งนี้เนี่ยคือเน้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกนะครับเป็นเป้าหมายสูงสุดของทีมนะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วผมเชื่อว่าแอฟริกาใต้นั้นคงจะวางเป้าหมายว่าต้องพยายามเข้าไปถึงในรอบชิงให้ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าไปถึงรอบชิงแล้วเนี่ยก็ต้องชนะบราซิลซึ่งเป็นทีมที่อันดับโลกสูงกว่านะครับนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่าเจอซานตาน่านะครับซึ่งเป็นกุนซือชาวบราซิเลียนนะครับก็คงจะรู้เหมือนกันว่า
ครับ ครับ ครับ
ทีมชาติบราซิลชุดนี้ชุดนี้เนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนอยู่ตรงไหนนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เน้นจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสของเขานะครับที่จะชนะบราซิลก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยนักเตะของแอฟริกาใต้ต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมเลยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับคือถึงนาทีนี้เชื่อว่าชาวแอฟริกาใต้และก็นักเตะแอฟริกาใต้นะครับรวมถึงเจอโจเอลซันตาน่าเองก็คงมองว่าทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นเอาชนะสเปนได้เมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันแล้วกันนะครับว่าผลงานของแอฟริกาใต้กับบราซิลในฟุตบอลคอนเฟเดอเรชั่นคัพรอบรองชนะเลิศคือวันนี้จะลงเอยในรูปแบบไหนพักกันอีกสักครู่กันครับ
ขาดพลังระวังจะปวดใจ เปลี่ยนมาใช้ Castrol Power One สูตรเพิ่มพลังมากกว่าน้ำมันหล่อลื่นมากกว่าเพื่อคุณ
อิ่มอร่อยกับสเต็กเนื้อนุ่มชุ่มซอสสูตรพิเศษ กับอีกสารพัดเมนู ท่ามกลางบรรยากาศบ้านสไตล์ log home ที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง ที่มาดามสเต็กเฮาส์ มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ ถึง สาม มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ